ดีครับนานานี่ครับวันนี้ผมเนี่ยเจอหมายเงี้ยสวยนะพอดีเจอคุณลุงเจ้าของที่เขานะที่อยู่บ้านข้างในนะผมถามเขาว่าตีได้ไหมครับ ตรงนี้ได้ไหม ตกปลาได้ไหมเขาบอกว่าโอ้ตกได้เลยนะ ตกได้เลยแบบเขาไม่ได้ห่วงนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาอาศัยปล่อยน้ำปล่อย ปล่อยอะไรเข้านาเขาเฉยปลามันก็เข้ามาเองเขาบอกเขาไม่ได้ห่วงอะไรนะเนี่ยแต่ว่าผมเนี่ย ผมไม่กล้าตกนะแบบเนี้ย เกรงใจแล้วบ้านเขาอยู่ข้างในถ้าเราถ้าถ้าเราจะตก เราต้องเดินเข้าไปเงี้ย ผมเจอคนแบบนี้ไม่ได้นะ ผมแพ้นะ ผมเกรงใจเขานะทั้งทั้งที่เขาอนุญาตให้ตกกันนะ แต่ถ้าเราจะตกเนี่ย เราต้องเดินเข้าไป เดินเข้าไปตรงนู้นน่ะ ตรงนั้นบ้าน ตรงเป็นเป็นเห็นเป็นเห็นไหมมันเป็นบ้านคน บ้านคนนะ ผมไม่ไม่กล้าเดินเข้าไปนะ ผมกลัว ผมแบบเกรงใจอ่ะ เกรงใจคนที่แบบว่า คนแบบเนี้ยเขานิสัยเขาดีอ่ะ เขาอนุญาตให้เราตกนะ แต่ถ้าเราตกเราต้องเดินเข้าไปอีก เดินเข้าไปตรงนู้นนะ เดินเข้าไปเลยนะ ผมเกรงใจเขาไง